พระโพธิสัตว์กวนอิมกำลังเดินทางไปยังเขาพระสุเมรุน้อยเพื่อร่วมหารือเรื่องสำคัญทางพุทธศาสนากับพระโพธิสัตว์หลิงจี สุทนกุมารต้องการรับใช้พระโพธิสัตว์จึงเดินทางติดตามไปด้วย เมื่อทั้งหมดขี่เมฆาถึงพระสุเมรุน้อยก็ได้ทราบว่าพระโพธิสัตว์หลิงจียังไม่กลับจากการทัศนาจรและกำลังอยู่ที่เทือกเขาวายุเหลือง กวนอิมจึงเดินทางไปยังเทือกเขาวายุเหลืองแทนเพราะเรื่องที่จะหารือนั้นเร่งด่วนยิ่งนัก พระโพธิสัตว์จึงสั่งให้สุทนกุมารรออยู่ที่ริมหุบเขาแม่น้ำ สุทนกุมารกำลังเดินอยู่ริมแม่น้ำตามลำพัง พลันก็เห็นหินมหึมายืนสูงตระหง่านอยู่ที่ริมน้ำ รูปร่างใหญ่โตโอฬาร ลักษณะคล้ายกับสุนัขเฝ้าบ้านตัวโต มันกำลังเคลื่อนย้ายก้อนหินอย่างแข็งขันและก่อดินเป็นภูเขา สุทนกุมารเกิดความอยากรู้อยากเห็นจึงก้าวเข้าไปดู หลังจากสำรวจและตรึกตรองดูแล้วก็จดจำมันไว้ในใจอย่างละเอียด หลายปีต่อมา เหตุเพราะราชาปีศาจกระทิงกลับมายังเขาเปลวอัคคีอีกครั้ง อยู่มาวันหนึ่งพระโพธิสัตว์จึงเรียกสุทนกุมารเข้าพบและให้เขากลับไปแสดงความกตัญญูต่อบิดามารดา หงไหเอ๋อจึงได้กลับสู่บ้านเกิด เมื่อวันเวลาผ่านไป มีคนเดินทางผ่านเชิงเขาเปลวอัคคีและเห็นศิลาไฟยักษ์ที่มีขนาดใหญ่เท่าบ้านเรือนยืนตระหง่านอยู่ตรงแม่น้ำเพลิง มันไม่กลัวความเหนื่อยยาก ทั้งเคลื่อนย้ายภูเขาและสร้างก้อนหิน ท่าทางขยันขันแข็งของมันราวกับสุนัขยักษ์เฝ้าบ้าน ผู้คนจึงพากันชื่นชมด้วยความทึ่ง ลายเพลิงพาดศิลาแปลกกองสูงนี้ เกิดจากลาวาอัคคีแผดเผาไหม้ ปรับทางชนย้ายภูเขาด้วยพักใจ ปล่อยข่าวลือภายนอกไปไม่เคยยิน ศิลาไฟแนวหน้า